เนี่ยกำแพงบ้านผมโยกอย่างเงี้ย ทั้งบ้านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตรงนี้ แล้วก็หาว่าผมจูจี้จุกจิก แล้วก็ เขาว่าทำอะไรก็ไม่ดีตลอดผมก็ไม่รู้ว่าแล้วเขาก็นำช่างกลับไปแล้วครับตอนนี้ ไม่มีช่างมันแล้วมันก็จะทิ้งงานนะครับควรทำยังไงดีครับแบบนี้
ทีนี้ต่อมาพอเข้าสู่กระบวนการสร้างเนี่ยช่างโบ๊ทเขารับเหมาเราไปอย่างบ้านตัวเนี้ยราคาล้านแปดเนี่ยทำได้ไหมถ้าช่างโบ๊ททำเนี่ยราคาล้านแปด
ครับ อืม ก็น่าจะทำได้นะผมดูแล้วนะน่าจะทำได้เพราะ
แล้วแล้วมีโยก
ไม่ไม่มีสิ <laughs> คืออย่างนี้คือเข้าใจว่าที่ดูข่าวเมื่อเมื่อวานเนี้ยของของพี่หนุ่มนะเมื่อวานเนี้ยได้ยินว่าว่าผนังเนี้ยสูงสี่เมตรสามสิบได้ยินว่าแบบนั้นแต่ว่าผนังสูง
<laughs> อืม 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 ใช่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มหนักแล้ว
อ่าหนัก
ผมเริ่มหนักแล้ว
เออมัน
ผมนึกว่ามันจะไม่หนักอะไรมาก
หนักอยู่หนักอยู่เอ่อผนังมันสูงสี่เมตรสามสิบเนี่ยถ้าตามงานวิศวกรรมควบคุมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นงานวิศวกรรมนะงานเนี้ย
มันมันมันหมายความว่ายังไง
หมายความว่าที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคือมีวิศวกรออกแบบนะครับพอออกแบบปุ๊บเนี่ยเราก็เอาแบบเนี้ยไปขออนุญาตพอไปขออนุญาตเสร็จอบตจะถามว่าวิศวกรควบคุมคือใคร
อืม
ต้องมีวิศวกรควบคุมด้วยก็ต้องเขียนเซ็นว่าผมเนี่ยเป็นวิศวกรควบคุมนะ
ครับ
วิศวกรออกแบบวิศวกรควบคุมเนี่ยเป็นคนเดียวกันได้
อืม
แล้วก็เป็นคนละคนกันก็ได้
อืม
ออกแบบมาคนนึงทำงานทำบ้านสร้างบ้านเนี่ยอีกคนนึงก็ได้
อืม
ก็ก็แยกกันได้ วิศวกรที่ที่ที่ดูเนี่ยคือผมเข้าใจว่ามันน่าจะเข้าข่ายวิศวกรควบคุมหมายความว่าเวลาเขาจะสร้างบ้านหนึ่งเขามีแบบอยู่แล้วแหละแบบ
อืม
ที่ไปขออนุญาตก็คืออาจจะซื้อสำเร็จมานะ
อ่า อ่า
ส่วนที่สองเนี่ยวิศวกรควบคุมเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีซึ่งจริงๆต้องมีเขาจะถูกระบุไว้คือมันจะมีพรบควบคุมอาคารนะ
ครับ
มีพรบวิศวกรพรบสถาปนิกคือมันมีกฎหมายเยอะเลยมีเยอะครับมีเยอะกว่านี้อีกมีเยอะมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่า
ผมสามตัวสามตัวเลยนะ เยอะกว่านี้อีก อันนี้พูดคร่าว
อันนี้แค่แค่งานบ้านอาจจะรู้แค่นี้มีมีผังเมืองมีโอ้โหมีเยอะมีเยอะมีลง
ๆอันเนี้ย
ครับ
บ้านตัวเนี้ยล้านแปด
อืม
ไม่ต้องมีวิศวกรก็ได้ใช่ไหม
คือเขาจะไม่ได้ดูที่มูลค่า
อ้าวเขาดูจากอะไรอ่ะ
เขาจะดูว่ามันเข้าข่ายงานวิศวกรรมก็ต่อเมื่อผมบอกนะ
เนี่ยหลังเนี้ยแปลนแปลนตัวเนี้ยเนี่ย
อ่า ก็ต่อเมื่อถ้าต้องมีวิศวกรนะครับทั้งออกแบบและควบคุมนะหนึ่งพื้นที่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร
อืมอันนี้อันนี้เกินไหมดูดูแล้ว
คือ น่าจะเกินนะเหมือนมันชั้นครึ่งหรือสองชั้นนะ
เกิน เหมือนมันลอยขึ้นมาด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่คือถ้ามีพื้นที่ใช้สอยนะเขานับเป็นพื้นที่พื้นที่ใช้สอยอ่า
อ๋อถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่
ต้องมีวิศวกรควบคุม
และออกแบบ
และออกแบบ
ใช่มีมีสองทั้งสองแบบเลย
อันนี้ อันนี้ไม่มีนี่
น่าจะไม่มี
ทำไมทำได้อ่ะ
นั่นแหละสิ
เอ้า
<laughs> ไม่รู้
คือแสดงว่าปกติแล้วตามกฎหมายบอกเลยว่าถ้าคุณทำเกินร้อยห้าสิบ
อืม อืม
กฎหมายบอกว่าคุณต้องมี
วิศวกรควบคุม
แล้วถ้ามันไม่มี
ไม่มีก็แสดงว่า
มันแปลว่า
คนที่เซ็นควบคุมให้อาจจะไม่มีตัวตนหรือว่าแค่รับจ้างเซ็นอย่างเดียว
อ๋อคือแปลว่าในการยื่นทางเอกสารเนี่ยในขั้นตอนราชการเนี่ยขอให้มีคนเซ็นอ่ะ
ต้องมีครบ
มันทำได้หมด
ใช่
แต่ว่าตรงหน้างานเนี่ยมันจะมีหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ถ้ามีการตรวจกันจริงๆคือคุณต้องอยู่
ใช่ถูกต้องถูกต้องแต่บางครั้งเขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะ
วิศวกร ไม่อยู่ก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่ามาเป็นแบบพาร์ทไทม์คือ
แต่แต่อันนี้เขาชัดเจนว่าเขาไม่มีนะ
ไม่มี คือเทคอนกรีตเนี่ยต้องอยู่
อืม
ขึ้นเสาอยู่คืองานที่มันสำคัญเนี่ยต้องอยู่หมดเลย
อาจจะมีก็ได้นะตอนเทคอนกรีต
อ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยืนเฝ้าประจำเพราะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีวิศวกรที่ทำเปิดบริษัทอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสี่ห้าที่พร้อมๆกัน
คือไอ้คำว่าควบคุมหมายถึงว่าตัวเขาที่เซ็นชื่อเนี่ยต้องตรงนั้นมอบหมายคนอื่นได้ไหม
ใช่มอบหมายได้นะแต่ว่าเขาก็เป็นผู้รับผิดชอบเขาอาจ
อ๋อไม่ไม่ต้องมาก็ได้
ต้องมาสิต้องมาแต่ว่าเขาอาจจะมีจ้างคนที่อยู่ประจำอ่ามีคนนึงอยู่ประจำเขาเรียกว่าอาจจะเป็น
อ้าวอ้าว อ่า
inspect
อ่า
เป็นโฟร์แมนเป็นอะไรของเขาเนี่ย
อ่า
อยู่หน้างานประจำอาจจะคอยสื่อสารอะไรกับเขาเนี่ย
ก็แปลว่ามีถ้ามีคนประจำก็อาจจะไม่มา
อืม อ่าอาจจะไม่มาอาจจะมาแค่เป็นเที่ยวมามีการเทคอนกรีตเข้ามาทีนึง
หรือไม่มาเลยได้ไหม
ไม่มาเลยผมไม่เคยเห็นนะ เพราะถ้าเคยเห็นได้ผิดพรบผิดเขาเรียกว่าจรรยาบรรณวิศวกรรมเลยนะ วิศวกรเราจะมีจรรยาบรรณควบคุมตัวพวกเราอยู่คือต้องมีต้องมีต้องมาต้องมา
อ๋อต้องมา อ๋อแล้วบ้านอย่างเงี้ยมัน
อืม
ล้านแปดเนี่ยมัน
อ่านี่ที่บอกคือหนึ่งเกินร้อยห้าสิบก่อนนะ
อืม
สองเกินสามชั้นเกินสามชั้นนี่ต้องมีแน่นอน
อย่างผมถามตรงๆ
อืม
บ้านเนี้ยผมมีงบให้สองล้านให้ช่างให้ช่างโบ๊ททำเนี่ย
อืม
ได้ไหมมีวิศวกรด้วยไหม
ได้ มีต้องมีต้องมี
แล้วได้สเปคอย่างนี้เลย
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
อ้าวแล้วทำไมเขาไปต้องไปจ้างช่างบ้านๆมาทำอ่ะ
ก็คือความเข้าใจอาจจะอยากได้ของถูกนะคือคือผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่าเจ้าของนะแต่ว่าเวลาเราคิดเนี่ยถ้ามันไม่มีวิศวกรเนี่ยมันก็อาจจะถูกลงเพราะวิศวกรมีค่าตัว
มันมันถูก อืม
แต่ว่าบริษัทหลายบริษัทวิศวกรออกมาเปิดเองก็มีเยอะแยะ
อื
นะครับก็ไม่ได้ว่ามีแต่ผู้รับเหมาอย่างเดียววิศวกรไปเป็นผู้รับเหมาก็เยอะรุ่นน้องผมเพื่อนผมเยอะมากเยอะ
ม ราคาตามท้องตลาดเนี่ยที่เขารับทำบ้านกันอย่างเงี้ย
อือฮึ
ตอนเนี้ยที่เป็นวิศวกรทำกับที่ไม่มีวิศวกรเนี่ยราคามันห่างกันไหมแต่ผมเชื่อว่าไม่เท่ากันนะ
อืม ผมว่าไม่ห่างนะ
ไม่ห่างด้วย
ราคาต่อหน่วยเนี่ยไม่ห่างเลยคือราคาท้องตลาดอย่างเช่นเทปูนอย่างเงี้ยหนึ่งคิวหนึ่งคิวก็คือเมตรคูณเมตรกว้างเมตรหนึ่งยาวเมตรหนึ่งสูงเมตรหนึ่งเขาเรียกหนึ่งคิวเวลาเราจะหาว่าคอนกรีตมันเท่าไหร่นะก็กว้างยาวสูงคูณกันเลยแล้วจะได้เป็นคิวออกมา หนึ่งคิวเนี่ยสมมติเราไปซื้อปูนยี่ห้อหนึ่งมาเนี่ยประมาณ
อืม
สองพัน กว่าบาทสมมตินะกำลังเขาก็จะเรียก strength นะภาษาช่างแบบพวกเราก็ strength เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบอ่าสองร้อยสี่สิบ slender สองร้อยสี่สิบคิว
อืม
อ่าเราก็เอาตรงนี้ไปบอกแผนปูนนะมันก็จะออกมา หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน เล้งอยู่แค่นี้เวลาเสนอสร้างบ้านก็จะเสนออยู่เล้งแค่นี้ผู้รับเหมาก็เสนออยู่เล้งแค่นี้เท่าๆกัน นะแต่ว่าวิศวกรจะดีอย่างหนึ่งอันนี้ผู้รับเหมาบางเจ้าก็ดีนะคือเขาจะแตกราคาละเอียดเขาเรียกว่า
อืม
บี โอ คิว Bill of Quantity ก็คือเป็นแต่ละ list รายการเนี่ยออกมาเป็น list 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 เลยเหล็กกี่เส้นกี่บาทคอนกรีตกี่คิวกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยวิศวกรก็จะทำแบบนี้ผู้รับเหมาบางเจ้าก็ทำแบบนี้พอถ้ามีแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยเถียงกัน
อืม อ้าวแล้วฟังดูอย่างนี้ก็เหมือนผู้รับเหมาหรือวิศวกรบางเจ้าก็จะเหมือนเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกัน
อย่างนี้ผมจ้างวิศวกรไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ดีกว่านะ <laughs> ถ้ามุมผมนะ
ว่าราคาไม่ห่างกันนะ
อ่าแต่ว่าผู้รับเหมาบางเจ้าเขาก็ไปจ้างวิศวกรมานะ อ่าผู้รับเหมาเขาแบบผู้รับเหมาที่เขาทำงานด้านนี้เฉพาะเขาก็จะมีวิศวกรของเขาเนี่ย
อ๋อ เมื่อวานเนี่ยเขามีประเด็นหนึ่งเขาเถียงกันสัญญาบอกว่าไม่ไม่มีวิศวกร
อืม อ่า
มันอันนี้คือยังไง
อันเนี้ยเห็นเยอะคนเข้ามา inbox มาถามผมในใน Facebook นะเยอะอันเนี้ยผมคุยข้อปัญหาอะไรพวกเนี้ยฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายคือเขาเรียกแลกเปลี่ยนความรู้กันน่ะเนาะเขาก็มาปรึกษาเราคุยกับเราว่าเอ้ยเขาสร้างบ้านอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยผมเจอเยอะเลยแบบเนี้ยคือเขา
อืม
บอกว่าในสัญญาของผู้รับเหมาเนี่ย
ครับ
จะชอบเขียนว่าถ้ามีวิศวกรมาควบคุมงานเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องเซ็นมอบอำนาจ
อืม
โดยชอบธรรมนะคนเดียวคือให้วิศวกรตรวจเลยคนเดียวเจ้าของบ้านจะหมดสิทธิ์ตรวจแล้ว
เซ็นมอบอำนาจโดยชอบธรรม
ประมาณนั้น
มันมันมันคืออะไรครับพี่มันคืออะไรครับช่าง
ประมาณก็คือทนายเอกทนายรณรงค์นะอยากจะสร้างบ้าน
ครับ อืม
ผมเป็นเพื่อนทนายรณรงค์อย่างเงี้ยเอาผมไปตรวจ
อืม ครับ
ทนายรณรงค์ไม่สามารถตรวจได้แล้วคือให้ผมตรวจคนเดียวเลยทนายรณรงค์หมดสิทธิ์ในการตรวจบ้านหลังนั้นไปเลย
อ้าวตรวจคู่ไม่ได้เหรอ
เขาเขียนเป็นอย่างนั้นผู้รับเหมาชอบเขียนแบบนั้น
ทำ ทำไมต้องเขียนอย่างนั้นด้วย
คือหนึ่งเขารู้อยู่แล้วถ้าวิศวกรเข้าตรวจงานอ่ะวิศวกรเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยจะมีจรรยาบรรณอย่างที่ผมบอกคือต้องทำงานด้วยซื่อสัตย์สุจริต
อืม ครับ
ความมั่นคงแข็งแรงมาก่อนก็คืออะไรที่ถูกหลักการมีความมั่นคงแข็งแรงระยะยาวอยู่กัน ยี่สิบสิบ ปีเนี่ย
อืม
วิศวกรก็จะสั่งให้ทำแต่ผู้รับเหมาบางเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอย่างเช่นเหล็กเขาออกแบบมาอย่างเงี้ยเหล็กยี่สิบแต่ว่าผู้รับเหมาใช้เนี่ยเอานี้ความความกว้างของมันนะเหล็กยี่สิบเนี่ยเนาะผู้ออกแบบเนี่ยระบุไว้ยี่สิบผู้รับเหมาอาจจะใช้แค่สิบสองอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็คนละไซส์แล้วแต่ถ้าวิศวกรเขาตรวจเขาจะรู้ทันทีว่าเหล็กขนาดเท่าไหร่
มันมันต่างกันยังไง
คือ
ยี่สิบกับสิบสอง
เหล็กมันจะถูกกำหนดด้วยความเหนียว
อืม
คอนกรีตจะถูกกำหนดด้วยน้ำหนักกำลังกด
แล้วไอ้กำแพงที่โยกเนี่ยที่เขาบอกว่ามีเหล็กเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมันมันกำลังบอกอะไรอยู่
ผมว่าอันเนี้ยถ้ามันไม่มี detail เนี่ยผู้รับเหมาอาจจะไม่ผิดนะ
อืม
ในแบบนั้นถ้าไม่มี detail นะแต่อย่างที่ผมบอกคือถ้ามันเข้าข่ายงานวิศวกรรมควบคุมอ่ะวิศวกรอ่ะเขาเรียนมาเขาจะรู้เลยว่ามันจำเป็นต้องมีต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกคือพื้นที่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบสูงเกินสามชั้น
อืม เหล็กสิบสองกับเหล็กยี่สิบมันลดต้นทุนหรือว่ายังไง
อืม โอ้เยอะ
เยอะเลยเหรอ
คนละเรื่องเลยใช่เหมือนขับโตโยต้าขับเบนซ์อ่ะ
ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอเหล็กเหล็กแค่แบบเนี่ยนะ
ก็เราอย่าเราอย่าคิดว่ามันเส้นเดียวสิทั้งหลังเนี่ยก็รวมกันเป็นเงินหลายหมื่นนะ
โอ
ทั้งห้ลังนะ
แปลว่าถ้าเกิดผู้รับเหมาอยากได้กำไรเยอะก็ลดสเปคลง
อืม ใช่ลดอย่างเช่นคอนกรีตเขาระบุไว้สองร้อยสี่สิบเนี่ยไปใช้หนึ่งร้อยแปดสิบไปใช้สองร้อยสิบเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะ
โอ้ อืม
เพราะว่ากำลังอัดของคอนกรีตมันเยอะเนี่ยมันก็จะแพงเหล็กมันเหนียวมากมันก็แพง